BC Series
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยัง
เอ๊ะ ทำไมวันนี้สุรเชษฐ์ไม่มาเรียน ฮัลโหลสุรเชษฐ์ เธอพบอาจารย์ที่ห้องด่วน เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์เรียกผมอีกแล้วครับ
นั่ง
ครับ
วันนี้ไปไหนมา
ดีผมโดดเรียนมา ไปข้างนอก
ไปไหนมา
ไปเล่นเกมมาครับ
ทำอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่ว่าเหรอ พ่อแม่ไม่เสียใจเหรอ คิดว่าดีเหรอที่ทำอยู่เนี่ย
ไม่ดีครับ
ไม่ดีจะทำทำไม
ผมผิดแล้ว
งั้นวันนี้
ครับ
ไปเขียนเรื่องความเรื่องรักของแม่มา ส่งพรุ่งนี้ ตอนเช้า
ครับ
ไป
ครับ
เป็นไรวะเห็นเซ็งๆ
งานอาจารย์เนี่ยจะสั่งมาเรียงความเรื่องรักของแม่เนี่ย
อ๋อ ทำไมวะ
ก็แม่กูสิไม่มีอะไรดีเลย
อ๋อเฮ้ยไม่เป็นไรแต่มึงคิดได้เชื่อกูดิ เฮ้ยไปก่อนวะแม่กูมารับแล้ว
เออ
เจอกัน
โชคดี
โป้ง โป้ง ไอ้โป้ง
อะไรแม่
เป็นไรของมึงเนี่ย
เปล่าไม่เป็นไร มึนนะแม่
เป็นไรวะ
ไม่รู้ดิช่วงนี้ แล้วแม่ไปไหนนะ
เรื่องกูอะ ไปแล้วเข้าบ้านเลยแล้วกัน
เอ้า
ไปละ
เป็นไพ่อีก จานอยู่วะ จานครับจานครับอย่าเพิ่งรีบกลับครับผมพอดีเอาเรียงความมาส่งครับที่อาจารย์สั่ง
ฉันไม่รับ
โอ้อาจารย์ผมขอโทษครับพอดีผม มาสายไปหน่อยครับ
นี่ไม่กี่โมงแล้วให้ส่งเช้าไม่ได้ให้เย็น
อาจารย์ ช่วยหน่อยนะครับอาจารย์ผมไม่อยากติดสูงของอาจารย์ครับอาจารย์ลองดูหน่อย
เธอลองอ่านให้อาจารย์ฟังดิ
เอาเลยนะครับอาจารย์ เรียงความเรื่องรักของแม่
เฮ้ยเล่นวันนี้นะเว้ย
อ่า เรียกไหม
แยกเลย แยกสองอันเลย
เรียกด้วย
หญิงใหญ่
ไม่เอา
เรียกว่า
ไม่เรียก
อืมไม่เอา
โอ้ยเหี้ยบอด ชิบหาย
มันไม่เรียกไง
ไม่เรียกไม่เรียก เอาลงย่างลงย่าง
ลงเปิดดิ
เจ็บแต้ม
บอด
เออเห็นลูกแกซ้อมบอลที่สนามท่าทางเก่งดีนะเว้ย
อ๋อเออเออเออ กูบอด
หนังสนุกเลยนะแม่
อืม วันนี้ได้ตังค์มา
แม่
โอ้ยเฮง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 
โอ้โห แม่ แม่ แม่
อะไรจะเรียกอะไรนักหนารำคาญ
นายใหม่ไง
อืม
เอาตังค์ซื้อรองเท้ามาสิ
อ่ะครูเก่าไปไหนล่ะ
โอ้โหมันพังมาตั้งนานแล้ว
พวกใส่ๆก่อนเถอะ
เอาโอ้โหได้มาตั้งเยอะแยะแบ่งลูกบ้างเถอะ
รำคาญว่ะไปดีกว่าอาบน้ำก่อน
เอ้า อะไรรองเท้าก็ไม่มีใส่
เป็นไรวะ
จะแข่งบอลอยู่แหละ แม่กูยังไม่ซื้อรองเท้าให้กูเลย จะรองเท้าไหนเตะบอลเนี่ย
เออนะเดี๋ยวเขาก็ซื้อให้อย่าคิดมากนะไปเปลี่ยนชุดมาเตะบอลดีกว่าไป
โคตรเซ็งเลยแหละ แม่ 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 ไปไหนนะ ใส่เข้าบ่อนนะชายแก เอ้า โอ้โห ร้ายนะเนี่ยแม่เนี่ย ต้องไปขอบคุณซะหน่อยละ สวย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 แจ๋วแจ๋ว แม่ มากันเยอะจริงเลยกันทุกวัน แหมมาซื้อรองเท้าให้ขอบคุณนะเอาถ้วยมาฝาก
และ
นางเอกไม่สวยเลยว่ะ หนังอะไรดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
บนอะไรแม่
ว่าไงเลยนะฟุตบอล ไหนละถ้วยแชมป์อ่ะ
ตกรอบแรกแม่
เล่นยังไงวะ
น่าคนเก่งมันเยอะ ประเด็นไม่อยู่งั้นหรอก นึกไงซื้อรองเท้าให้
โอ้ก็เองเป็นรักของแม่อะให้แพงแค่ไหนแม่ก็ซื้อให้ได้
ใช่หรือ แล้วบางพันปีไม่เห็นพูดอย่างงี้เห็นแต่ไพ่
เออน่า กูจะหวานเข้ามั่งไม่เป็นหรือไง
ใจดียังแม่
เขาใจดีเนี่ยฮะ
พอหน่อยดิ ก่อนหน่อย
โอ้กูก็เขินนะเนี่ย
แม่อย่างงี้ทุกทีอะ ท้ายนี้ ผม จะรักแม่ตลอดไปครับ จบแล้วครับเรียงความของผม นี่ครับรายงานของผมครับอาจารย์
ทำดีก็ทำได้นะสุรเชษฐ์ วันหลังก็ทำบ่อยๆ ที่อาจารย์รักและเป็นห่วงพ่อแม่เข้าใจไหม
นะครับผม
เรียบร้อยแล้วไปเถอะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ไม่เป็นไร อ้าวเป็นไงบ้างวะผ่านมาวะ
ดีว่ะผ่าน
จานไม่ว่าอะไรใช่ปะ กูบอกแล้วมึงต้องทำได้ วันนี้ยังไง ไป
ฉลอง
ฉลองใช่ปะ บอกแล้วมึงต้องทำได้เลย
คนแรกที่รัก ตั้งแต่เมื่อลืมตา แม้ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไรก็รักเธอ อาจไม่สมบูรณ์ อาจดูไม่เลิศเลอ ก็ไม่ทำให้ความรักนี้ของเราน้อยลงไป